ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่ 8 บาท 80 สตางค์ถึง 9 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 12 บาทถึง 12 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น 14.5% อยู่ที่ 12 บาท 55 สตางค์ถึง 12 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก FOB เป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 12 บาท 94 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันนะคะ ราคาปรับขึ้นเช่นกันอยู่ที่ 363 US ดอลลาร์ต่อตัน ถัดมาเรามาเช็คที่ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัมราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9 บาท 34 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงมาอยู่ที่ 262.04 US ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูชเซลราคาปรับลงมาเช่นกันอยู่ที่ 665.60 เซนต์ต่อบูชเซลหมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน 1569 ได้เลย สรุปนะคะ ราคาข้าวโพดล่าสุดประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 65 ปรับขึ้นอยู่ 2 รายการ ปรับลง 3 รายการ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า